ความสำเร็จของชีวิตก็คือการที่มองเห็น มุมมองของชีวิตที่แยบคาย การไม่ กดดันตัวเอง และความรู้สึกที่ไม่รุ่มร้อน มันจะทำให้จิตของเราทุกคนสงบขึ้น และความสงบนี่แหละ ที่มันจะทำให้เราเกิดความรู้สึกแห่งความเบิกบาน ธรรมชาติแห่งพุทธะนั้นแท้จริงแล้วก็อยู่ในตัวของเราทุกคน เพียงแค่เรา สดับ ตรับฟัง เสียงของความคิดหรือหัวใจของเราได้อย่างชาญฉลาด เราไม่จำเป็นจะต้อง สร้างความรู้สึกที่มันวุ่นวายใจ และไม่จำเป็นจะต้องให้ความคิดหรืออารมณ์ ด้านลบเข้ามาครอบงำหัวใจของเรา ความคิดและอารมณ์ด้านลบเป็นผลผลิตของจิตใจที่สับสนไร้ระเบียบ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีจิตใจที่มันมั่นคง จิตใจที่มันปลอดโปร่งโล่งเบา เราก็จะสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการหรือการครอบงำของความคิดด้านลบนั้นได้ง่าย คนส่วนใหญ่มักจะประสบกับความคิดด้านลบอยู่ตลอดเวลา ความคิดที่เรามักจะชอบตัดสินหรือให้ค่าถึงสิ่งที่เราคิดหรือรู้สึกนะในพลังงานที่เต็มไปด้วยความไร้ระเบียบหรือสเปะสปะ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีสติสัมปชัญญะอย่างครบถ้วน จิตของเราก็จะเริ่มมีพลังด้านบวกขึ้น พลังด้านบวกคือความคิดที่เป็นระเบียบ ความคิดที่ปลอดโปร่งโล่งเบา ความคิดที่ทำให้เราเห็นถึงความรู้สึกที่มันเข้มแข็งมั่นคง และเป็นความรู้สึกที่เรา ปลอดโปร่งและสบายใจ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราฝึกการมองทุกอย่างในโลกนี้อย่างเป็นธรรมชาติหรือเป็นปกติ และเข้าใจถึง จิตใจที่มันไม่รุ่มร้อน จิตใจที่มันเยือกเย็น จิตใจที่มันสงบและสันโดษ เราก็จะสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงความคิดหรือพลังงานที่ตกค้างของเราได้อย่าง ง่ายดาย คนส่วนใหญ่ สามารถเรียนรู้เทคนิคและวิธีการนี้นำมาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่าง ไม่ยากเย็น เพียงเขาอยู่กับความคิดที่เข้าใจมัน รู้ทันอารมณ์และความรู้สึกอยู่บ่อยๆ และในสุดเขาก็จะเป็นน้ำที่เยือกเย็น ใจของเขาก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยความรู้สึกอ่อนโยน และในขณะเดียวกัน ก็จะสามารถที่จะ อยู่เหนือปัญหาหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับชีวิตได้อย่าง ง่ายดาย ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะต้องมาฝึกจิต ให้จิตของเรามีพลังเหมือนสายน้ำที่ชุ่มชื่นร่มเย็น ให้ความชื้นและให้ความเย็นฉ่ำมาถึงภายใต้ หัวใจของเรา และเมื่อหัวใจของเราได้รับความเย็นฉ่ำความชุ่มชื้น จิตของเราก็จะพบกับความสงบและสันโดษ หรือความสุขที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ซึ่งคุณนั่นแหละจะสามารถสัมผัสหรือเรียนรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง